แล้วครับวันนี้นะครับ คือไปโหลดแมปเข้ามาครับ และภารกิจในวันนี้คือหาเตียงให้น้องผมนะครับ ไหนบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อ skin
บ่เปลี่ยนแล้วครับ
Fuck you พิลึก
พิลึกคนไม่หรอกครับ
ไม่ไปตัดไม้เลย เราก็อยู่ในเซิร์ฟเกียนเซิร์ฟนะครับ
ไปแป๊บ
part ที่5หรือ4ไม่รู้ครับจำไม่ได้ ช่างแม่ง
ไปเร็ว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 
นี่ครับเราไปได้ไปล่อสัตว์มาแล้วครับว้าเดี๋ยวมันจะ
โอ้โห
เจ็บเลย
วัวเห็ด กลายเป็นตัวเลยวะ
สรุปมึงสิพูดอีสานหรือมึงสิเว้าไทย โอเค
ยาโดลัน
ยันโดลาไอ้แสด
ยาโดลัน
ฟันไม่ฟันไปฟันไปโดน ตบเข้าหนึ่งทีตบเข้าสองที
โอ้ตกอันเลยเหรอครับ ตัดต้นไม้แป๊บ
ตบเข้าหนึ่งทีตบเข้าหนึ่งที
ตัดไม้
เอาเกาะมึงมาเอาเกาะมึงมาเกาะมึงต้องเป็นเกาะของกู
สิ ตัดไม้ สินะ ตัดไม้
ดูดิตอนนี้เราใส่เกาะอะไร
สินะตัด วันหาห้องเหรอ
ใส่เกาะได้กากมาก กากถึงใจชิบหาย
แป๊บนึงนะครับผมจะทำอัน
เอ้ยหนึ่งมานี่ดิ
อะไร
มานี่มานี่มานี่
ในสองอันเองมา
มานี่มานี่มานี่มาหาตูพี่
อยู่ทางทำไม
อยู่ตรงนี้เด้อ
ทำไมทำไม
ไม่ต้องถาม
ทำไม
โอ้ย โอ้
เอามาเลย
โอ้ชโอ้
เราดูยัง
ปึ๊บปึ๊บ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฮิฮิฮิอะไรล่ะ
แหลกแป๊บ
ไปตัดไม้ละเด้อ
ยาโดลัง
กูอยากจะเตะมึงยิงพูดโปเกมอนอีกไอ้แสด
ผมก็ลองเทเจอร์แพ็กโปเกมอนเนาะ ยังไม่เปลี่ยน
Fuck you กูเพิ่งลบแต่จะแพ็กนั้นออกนะเว้ย
เดี๋ยวค่ะผมไม่ลง
โอ้ชิต
ใส่แป๊บ
โอ้ยตัดไม้สบายใจถุยสบายใจเฮียอะไรยังไม่เจอดันเจียน
ไม่เจอแล้วเป็นไร
กูจะลงเหมืองอะไอ้เศษ
ทำไมต้องลงที่
จบคลิปเพียง2 นาทีนี่แหละครับ
ไม่ครับไม่ไม่ ตีผมละนิ่ง
โอ้ไปหาอาหารแป๊บ ถ้าเป็นแหลกๆขอโทษนะครับคือ FPS ผมกาก กากเลย
กาก
กูรู้ว่ากูกากอย่าตอบย้ำไอ้สัส
ทำไมต้องเอาอันนี้มาให้ผมด้วย เนื้อซอมบี้
เอาไม่เอาหรือเอออาหารชั้นดีนะเว้ย
เอา
อือหือ กูจะเกี่ยวหมดไหมละวันนี้
ยาโดลัง
โอ้โตโตโต เดี๋ยวว่างๆผมจะไปทำคลิปเทเลเรียเป็น part 1 2 3นะครับ
เดี๋ยวนี้พาที่เท่าไหร่แล้วครับพี่
เอ้าเชี่ย ยังไม่ได้อัดแม้แต่ part เดียวเลยครับน้อง
ไม่ใช่ ไมครับ
อ้อเพิ่งจะ part 5แต่เมื่อเลิกป่วยตอนไหนจะอัดแบบยาวๆยาวซะจนถึง100 part ก็อาจจะได้ ภายใน
เอาลอยพาดดื้อ
1 สัปดาห์ ไม่ก็1 เดือน
อีกไม่นานเราก็สอบแล้ว
โอ้ยสอบ แล้วผิดตรงไหน
ไม่ผิด
เดี๋ยวพี่ก็จะทำ channel ใหม่แล้ว
ฉันเนี่ยอะไรล่ะ
ไปเล่นในโน้ตบุ๊กนู่น
ไม่ได้
ได้ไปเลย เดี๋ยวว่างๆมึงอาจได้โน้ตบุ๊กตอนไหนมึงเอามาเล่นแลนกับกูละไป
จัดไป
จัดไปให้เสียหำ เอ้ย
พูดอันนี้อีกแล้วเนาะ
ปิกาจู มีอะไรไม่มีปิกาจู
นี่อะไรล่ะ
เอ้าไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
ไอเนืองกัวมีกี่ห้าขา
ห้าขาบ้านพ่อมึงไง
ชับ
ไก่พม่ามีกี่ขา
ไก่พม่ามีสองขา
ผิด
มีกี่ขา
มี8ขาไก่พม่า
วันนั่นเนี่ย
ไม่ได้กวน ก็ พอดีไปเลือกสายมา แต่สร้างสายใหม่ขึ้นมาเป็นสายเด็กเกรียนเว้ย ไม่ใช่ <laughs>
หรือเปล่านั่นคือนางฟ้า
ทำไมเป็นแหลกๆกันวะ
ไม่รู้
กูถามมึงยัง
ถามแต่เมื่อวานเพราะว่าผมขอให้พี่อัดคลิป
ดูก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ปกติล่ะ โอ้ย
ปกติ
สงสัยมันเป็นเพราะ ไม่รู้กราฟิก ไม่ใช่ กราฟิกนะมันภาพความชัดแล้ว
ได้เลย
ยังไม่มีแกะสักตัวให้ข้าเลยไอ้แสด
ขวนพัง ชิบหายแล้วขวานพัง
ขวานพังแล้วมึงต้องตะโกนหาพ่อมึง
เดี๋ยวไม่มีขวาน
นี่แหละครับบ้านเด็กเกรียนเป็นอย่างนี้แหละข้างบนไม่มีโต๊ะครับไม่มีเตาอบต้องลงมาด้านล่าง
โอ้ยนกเสียเวลาไปเลย
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมขอ
ตัดคลิป
ตัดไปตอนที่ ลบไวรัสเสร็จแล้วกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเคครับมาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้ลบไวรัสมาแล้วเสร็จเรียบร้อยครับ
มาแล้ว ตุ๊กครับอยู่ไหนล่ะพี่
อ้าวมึงไม่เห็นกูมึงไม่เห็นตัวครับไอ้โง่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ fuck kiss เป็นแบบนี้เลยครับ การคาบของแบบ ลำบากลำบาก
โอ้ยกวนตีนนะ
อะไรอะไรไผว่ากวนตีน
เหตุจังไหนล่ะพี่
มึงออกก่อน
ออกแล้ว
ออกให้ห่างๆโต๊ะเคิร์ฟเสร็จแล้ว
ออกมาแล้ว
ขี้เขาไหม
คลิกเข้าไปแล้ว จากนั้นก็ ไม่ได้
เฮ็ดหยัง
ที่ครับสติ๊ก
สติเขียวเพราะถ้าได้แปรรูปอยู่
ลืม
มึงลืมหรือมึงโง่เอาให้ถูก
เอาไม้มา
ไม่ได้อยู่กับกู
เฮ้
กูไม่ได้พูดว่าเอามารียูคอมฟอร์มนะไอสัตว์อะ
ก็ตุดตี
กูสวนบ้าง
ก็ตูด
โทษเหี้ยอะไร เอาละกูครับบ้าง ได้ๆก็ได้ๆแล้ว ไม่รู้จะครับอะไรเก็บไว้ก่อน เอาแป๊บ สุดยอด ระหว่างรอมันเผานะครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้บ้านป้ามึงอะ โอ้ อะไรอีกเนี่ย โอ้ย โอ้ฟิง โอ้ย เผาเสร็จหรือยังไหนมาแล้ว3คือเวลเราเยอะมากครับ59ไม่รู้เพราะสาเหตุใด หรือว่าจังใด คือเราเลือกทุกสายนะครับ ดูเผาอาหาร เอ้ย
พี่แก กับผม ทำไมมันทำไม่ได้ครับ
คือทำไม่เป็นไงมึงอะ กูด่ามึงเลยนะเนี่ย เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
โอ้ชิต เปิดประตูไม่ได้ มีหมาขวางทาง โอ้ชิต
นี่
โอ้เย็นแม่โอ้จะค่ำแล้วโอ้ไอนี้ก่อนเด้อไอนี้ก่อนเด้อ
ครับ
เพราะว่าเป็นชอบยิงไกลแต่ว่าธนูบ่มี
ธนูบ่มี
ก็ทำไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ NO นะเว้ย
ไง
ฮัลโหลอู้ เซิร์ฟเขาดีมากขอดูอีกดิ อยากรู้จริงเคยสร้างเซิร์ฟ คราวหน้าถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วก็
ก็พี่ไง
จะขอให้สร้างธนูเอาธนูใส่ไว้ให้
นี่ไงอยู่
skeleton ได้ยินเสียงมาแล้วครับ
ไม่ทันขาดคำ
โอ้ สุดยอดแอปเปิล golden apple เพียบเลย ธนูไม่มีเหมือนเดิม
ใครเอามาไว้วะ
อะไรไผว่าโอ้เช่ ของเทพจุง คือเกียนเซิร์ฟอันเก่ามันโอ้นี่ไงธนูนี่ไง
ท่านผู้ ชมคงเห็นแล้วใช่ไหมครับ
คือเกียนเซิร์ฟอันเดิมนะครับมันได้หายไปแล้วผมก็เลยได้สร้างใหม่แต่ผมขี้เกียจสร้างก็เลยไปเอาของเขามา โอ้
และ
เทพดีจัง
เลย ระยะไกลใหญ่
ห้ามดูของข้า
อ่ะอ้วเออตาย
นี่แหละครับความเกรียนของผมครับ
ตาย
ไม่ชอบให้ใครมาเปิดหีบดูของ คือเดี๋ยวไฟมึงหายได้ไงโอ้โห creeper ดูครับเราจะมาทดสอบความแม่นของผมกันนะครับมันจะแม่นจริงๆหรือกับที่เขาพูดหรือไม่ อ้ยูแม่นมาก
โซนัทนะครับ
ยิงไปโอ้ยเกือบโดนม้าตัวเอง
โซนัท
ไม่ซอมบี้ซอมบี้อย่า
กับซื้อคุณนะครับ
คือลง texture pack แล้วมึงดูยากไหมถามหน่อยโอ้ย
ไม่ยากเลย
ซอมบี้มาแต่ใด โอ้ย I can fight อู้ชิบหาย ไม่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  NPC เรา NPC เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ภาพ
ไม่ได้ NPC เรา ห้ามนะเว้ย NPC เราไว้ ไม่ยอมไม่ยอม นี่แหละครับความ
อยากกินพระด
ส้นตีนแตกของเซิร์ฟนี้ครับ
ู ไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้องมาเคลียร์ monster ครับ
ไม่ได้ทำเอ่ย เอื้อ
ได้ทำยัง สนุกไหมล่ะทีนี้ คือของไม่ได้เข้าตัวผมสักอย่างเลยครับของเขาครับผมยืนอยู่นี่ครับให้เขามาเก็บ เก็บไปครบด้วย
มีสองตรงนี้นะครับ
ไม่เห็นหรือตรงไอ้ที่ใช้ปลูก Nether wart วัด เก็บคืนเขาดีกว่าครับ เป็นไงเจอธนูสวยนัดเดียวสนุกไหม
No.
ดูคำตอบ โอ้ด้านล่างมีไม้ด้วยเด้อ ไปทำอะไร
ตก
อ๋อ12 นาทีแล้วสุดยอด ได้ยินแต่เสียง skeleton มันอยู่ใส่
มันอยู่ประเทศเนาะ
โอ้ไม้ใครน่ะ
อยู่ไหน
โอ้เช่ โอ้หนังก็มีด้วย ซอมบี้ ผมไม่กลัวครับ Hello fuck you เอ้ยบ้านไหนเอา pickaxe ไปฟันมันไว้
ไม่มีดาบก็เลยเอา pickaxe
นี่ครับร่วมมือร่วมใจครับ โอ้ โอ้โทษทีโทษทีโทษที โทษทีครับต้องมาเห็นภาพแบบนี้ ขึ้นบ้านก่อนเลยอันดับแรก
อันดับแรก
มาไหมเนี่ย เราจะจบคลิปกันแล้วนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวกลับบ้านไปผมจะไปอัด Terraria เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยว part 2มาอาจจะพาน้องมาเล่นด้วยก็ได้ครับ
part 2คือ วันพรุ่งนี้นะครับ
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ครับเฮ้ยพูดเล่น โอเคพร้อมหรือยัง
ลาก่อย
ลาก่อยเฮียอะไร เดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้ก่อน ถ่ายรูปนี้เป็นปก คลิปนะครับจำไว้ครับ แค่แล้วหายชั่วคราว โอเคขอจบคลิปไปแล้วนะครับ
ลาก่อย